ผิดข้อ ที่หนึ่งบุกถึงตำหนักผิดสองรวมรักลวนลาม
เป็นอะไร
ฮะ กูกินลูกอมมา
เฮ้ย
ผิดข้อ ที่หนึ่ง
ยืมหน่อย
บุกถึงตำหนักผิดสองรวมรักลวนลาม
แล้วทำไมวะ
นี่มึงมาทำกา บากามผิดข้อ ที่สามโปรดรู้ช่างไอ ชีบา ตาไม่บอดใหญ่กล้า มากอดน้องกู งามแล้วนะ
หยุดเถอะเพคะเสด็จพี่
พี่มาอยู่นะ
มันไม่มีอะไรเกินเลยนะเพคะ
ผิวสา
ตั้งตัวเป็นดาว ดวงเด่นที่แท้ แค่เด่นของดา
ไอ้ชีบา
ว เบื้องดังมีชื่อ ชาวคงเฮงใครเขา ตามคู่ ที่เราเข้าวัง อ้างว่าก็เพื่อประทับสินท
ได้สิถ้ามึงอยากประทะกูเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้าแล้วสีฟ้าพาสีอุสาเข้าตำหนักไป
ู
ระวังตัวด้วยนะชีบา
แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินรัตนปุระอังวะเป็นแผ่นดินคมขวาน มึงเข้าง่ายแต่ออกยากไอ้ชีบ้า
กูเข้ามา กูหวังจะมาฆ่า ล้างแค้น ที่มึงทำไว้กับกูจำไว้ด้วยถ้ากูกลัวมึงกูคงไม่เข้ามาหรอก สั่งสอนให้มันรู้จักองค์ราชบุตร
เฮ้ย
มีของนี่หว่า ช้างเอิญมังสินทู บุรุษแปลกหน้าคนนี้มันเป็นใคร
มันชื่อว่าไอชีบาลักลอบเข้าสู่ตำหนักน้องหญิงศรีอุสาพระเจ้าค่ะ
มึงช่างกล้าบังอาจ เข้ามาในห้องของลูกสาวของกู อย่างนั้นเลยชีบ้า
ใช่
มึงคิดดีอย่างไร
แหม ทำเอารูปตัวเองมาไว้ตรงตังกูก็คิดว่าพวงหลีด
ไอ้ปากเสีย พวงหลีดเอาไว้งานศพพ่อมึงเหรอ
อ้าว แล้วมึงกับกูพ่อเดียวกันไหมล่ะ
อ้าว
มึงก็ดูดิพ่อมีอะไร
เอาไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยวผมทำให้พ่อหนึ่งพวงพรุ่งนี้วันที่สิบแล้ว
พวงมาลัยเหรอ
พวงลีดอะ
มึงก็แค่ให้กูตายตลอดเลยมึง
พระบิดาจะเอายังไงต่อกับมันดี
เมื่อมันกล้าทำเช่นนี้ มึงเป็นลูกเต้าเราใคร
ข้าเป็นลูกของเตโมยิน
เตโมยิน บ้านอยู่ที่ไหน
หมู่บ้านเปตะวะ
ไปตะวะ
ตกใจทำไม รู้จักพ่อกูหรือไง
<laughs> คืนแล้ว มังก็ดูลูกพ่อ
พุทธเจ้าค่ะ
ครั้งนี้ปล่อยมันไป แต่เพียงแค่สั่งสอนมันก็พอลูก
รับคำบัญชา
มังสินถู
ว่า
บัดนี้กูคือผู้แพ้ ถึงร่างกูจะยับอาไปด้วยเลือดหัวใจกูจะแตกสลายแต่ใจกูจะแตกเยี่ยงหยกไม่ตกเยี่ยงกับเบื้อง
เฮ้ย มึงอะมันกระเบื้องที่ตกไม่ใช่หยกที่แตก มือขวากูใช้กำศาสตราอาวุธ มือซ้ายกูใช้ชำระล้างสิ่งปฏิกูลสะทุนอย่างมึงมือซ้ายก็พอ
ไป
มังสินถู บัดนี้กูแพ้แต่มึงไม่ฆ่ากู มึงกลับเหยียดหยามกู สร้างบาดแผลบนใบหน้ากูสักวันหนึ่งเถิดกูจะมาล้างแค้นมึง ชี้ก้าว
เอา
กับดงกะเหลี่ยง
โอ้โหมึงจะเรียกกู
โอ้
มันมีเพื่อนมาด้วยพระองค์ท่าน
มีอีกตัวนี่หว่า ชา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  อันนั้นนะ โอ้โหแอบไม่บอกเลยนะ มานี่เลยจับตัวออกมา
คุณจะเรียกทำไม ฮะ
มึงชื่ออะไร
เออเออจีกอ
มึงมาไอชีบาใช่ไหม
จ้า
เพื่อมึงได้รับบาดเจ็บไป
เออจ้า
กูจะฝากของขวัญไว้ที่บนใบหน้าของมึง
ไม่ไม่รับไม่รับช่วงนี้ไม่รับผมไป
แล้วมึงต้องนึกถึงกูไอ้ชีก็
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอา พี่จิ๊ก
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเลือดออกพระองค์ท่าน
ไปทำร้ายมันขนาดนี้ หน้ามันแหกหมดแล้ว
ทำไงช่วยสิช่วยสิ
ถึงแม้ว่ากูจะโหดร้าย
จ้า
แต่กูก็ยังใจดี
ช่วยด้วย
เดี๋ยวกูแปะ แผลให้
ปากเจอยาถึงโซพาร์ แต่แผลขอบคุณครับมีคนเมตตา
สำนึกไว้นะเว้ย
เมื่อบิดากูแปะแผลให้มึงแล้ว
ขอบคุณมากครับ
เลือดมึงหยุดไหล
ผมไปแล้ว
ก็สมควรที่จะโดนอีก
โอ้ย
หน้ามึงแหกแล้ว
โดนอีก
ช่วยไว้พวกนั้น
สองแผล
มันยังไม่สาแก่ใจกูเฮ้ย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 
โอ้ย โอ้ย สู้เหรอ ประโยชน์แต่ สายกา เฮ้ย ดูพวกมึงก็น่า ทำได้
ร้องอะไรเนี่ย
เอา
ไปนะ
ไปไหนอะ
มึงร้องให้รู้เรื่องแล้วลิเก
กูเราดูเลยอะ กระด้าง แล
ว่ามา
เฮ้ยมึงลองมากับกู ก็ มึงทำอะไร
เพื่อนด้วย
กูมึงอะเอ้ยเอ้ย นะ นะ
โอ้
มึงร้องไห้อะไรเนี่ย
เอางี้ ไม่ได้ร้องชัดเดี๋ยวผมแกะให้แล้วกันพ่อก็มัดเยอะเกินไป
มดบ่อเลย
เออ ร้องมัดอะไรขนาด
เพราะมัน
สารมันไง
แกล้งผมแกล้งโตแล้วชอบแกล้ง
แกล้งแกล้งนะแกล้ง
โอ้ยขนตาหายไปซีกเลย
พอเลยแก้มันอีกแล้ว
ก็ผมไม่ได้แกล้งผมแค่อยาก
โอ้โอ้
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยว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 
เพราะว่าพ่อเป็นคนมัดเอง
อ๋อครับ
เออเออ
พ่อจะแก้ได้
ตัดใครเท่านั้นที่รู้ใจ ไม่ใช่ดีเท่านั้นแล้วเลยเนี่ย
เรา เราเป็น
พี่น้องกันกัน
พี่น้องกันไม่ต้องกลัว
คนบอกเออดีมากดีเลย โอ้ยไอ้ดึกไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่ต้อง หมดเลย ต้องมีสักวันต้องมีสักวันกูจะกลับมาล้างแค้นมึงมึงจำกูเอาไว้นะ
พระบิดาท่านปล่อยมันไปทำไมพระเจ้าค่ะ บิดาท่านปล่อยมันไปทำไม
ที่พ่อปล่อยมันไป เจ้ารู้ไหมลูก พ่อมันเป็นศัตรูของพ่อเอง อดีตครั้งก่อนเพราะฉะนั้นแล้วมันเหมือนที่โมให้พระโลกสั่งการให้ลูกตีเราทัพบุกเข้าสู่ดงกะหรี่จัดการ กับศัตรูของพ่อ
รับคำบัญชาพระบิดา บัดนี้ลูกเสือมันกลับไปหาพ่อเสือให้พ่อเสือมันเลียแผลให้ กูจะยกทัพจากกรุงรัตนปุระอังวังเข้าสู่หมู่บ้านดงกระดิ่งข้าคนที่หนึ่งก็คือชีบะ คนที่สอง ไอเตโมยินขอบคุณนะครับรางวัลจากด้อมบ้านไหนตาขอบคุณมากครับเลิฟเลิฟเลย ย้อนกล่าวถึงองค์มังหานรหาบัดนี้เขายังไม่ตายครับ
อดีตสีดำยังจำได้
สร้างความเลวร้ายดื้อรั้น รามินปนเมืองหมายมัน มาระราน ไม่รื่น มาระราน ไม่รื่น อดีตมันน้ำ ที่ฟังแน่น จะไปอีกทวงแค้นกลับคืน โบราณว่าไว้แก้แค้นยี่สิบปียังไม่สาย บัดเวลานี้กูมังมรคาได้รวบรวมกำลังพลไว้จำนวนหนึ่งแล้วจะย้อนรอยถอยหลังไปกู้เอกราชของกูคืน